อินเดียหนึ่งในแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดของโลกที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานร่ำรวยไปด้วยประเพณีศิลปะวัฒนธรรมตลอดจนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันล้ำยุคจึงไม่น่าแปลกใจที่อินเดียจะคิดค้นสิ่งใหม่ๆได้เป็นชนชาติแรกเอาไว้มากมายและกลายเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าใช้งานกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันอับดุลไททูบจึงรวบรวม9สิ่งยิ่งใหญ่อินเดียคิดค้นให้โลกมาฝากกันครับ 1. เลขศูนย์ การค้นพบเลขศูนย์เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากในประวัติศาสตร์การคิดคำนวณของมนุษยชาติในทางอักษรศาสตร์เลขศูนย์อาจหมายถึงการที่ไม่มีอะไรเลยแต่ในเชิงคณิตศาสตร์เลขศูนย์ทำให้เลขฐาน10มีความสมบูรณ์ทำให้มีสัญลักษณ์แทนการนับเลข1ไปจนถึง10และทำให้เกิดการนับคำนวณเป็นเลขหลายๆหลักต่อเนื่องกันไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดโดยอารยภัฏนักคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ของอินเดียที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสต์ศักราช 476 ถึง 550 เป็นผู้นำระบบตัวเลขศูนย์มาใช้ในการคิดคำนวณหาจันทรคราสและสุริยุปราคารวมไปถึงการใช้สมการและหลักการของพีชคณิตซึ่งมีค่าอย่างมากสำหรับการคิดคำนวณในยุคต่อมาอันนำมาสู่การพัฒนาเป็นระบบคอมพิวเตอร์และดิจิทัลในปัจจุบัน 2. หมากรุกและเกมบันไดงู บอร์ดเกมหรือการล้อมวงกันเล่นเกมบนกระดานสี่เหลี่ยมในรูปแบบต่างๆที่มักจะต้องทอยลูกเต๋าซึ่งเรานิยมเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองในทุกวันนี้มีรากฐานมาจากประเทศอินเดีย โดยบอร์ดเกม2แบบที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็คือหมากรุกเกมลับสมองที่ต้องวางกลยุทธ์อย่างซับซ้อนที่มีที่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์คุปตะในช่วงศตวรรษที่6และเกมบันไดงูที่กำหนดชะตาชีวิตผู้เล่นว่าจะรุ่งโรจน์หรือตกต่ำด้วยสัญลักษณ์บันไดและงูคิดค้นโดยกวีชาวอินเดียในศตวรรษที่13ซึ่งทั้งสองเกมนี้ได้ส่งผ่านไปยังอังกฤษซึ่งเข้ามาปกครองประเทศอินเดียในช่วงของการล่าอาณานิคมจนได้รับความนิยมและพัฒนารูปแบบให้หลากหลายที่สหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมา 3. แชมพู อินเดียเป็นชาติที่แนะนำให้โลกได้รู้จักกับแชมพูโดยเริ่มต้นมาจากการใช้น้ำมันและสมุนไพรนวดศีรษะและเส้นผมเพื่อการบำรุงและทำความสะอาด ซึ่งชาวอังกฤษได้เรียนรู้สิ่งนี้มาจากราชวงศ์โมกุลของอินเดียในคริสตศตวรรษที่ 18 และนำเอาวิธีการนี้กลับไปใช้ในยุโรปโดยเรียกการนวดศีรษะนี้ว่าแชมพูซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาฮินดีและสันสกฤตซึ่งออกเสียงคล้ายกัน ก่อนจะวิวัฒนาการมาเป็นแชมพูสระผมอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน 4. เส้นใยผ้าจากธรรมชาติ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปราว 4,000 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในอินเดียมีการปลูกฝ้ายและนำมาปั่นเป็นเส้นด้าย และนำมาผลิตเป็นผืนผ้าในเวลาต่อมา รวมไปถึงการปลูกและผลิตเส้นใยจากปอกระเจาเพื่อส่งออกไปยังยุโรปก็มีการระบุถึงด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ในแคว้นแคชเมียร์ทางตอนเหนือของอินเดียยังขึ้นชื่อเรื่องการนำขนสัตว์จากแพะแคชเมียร์ในท้องถิ่นมาทอเป็นผ้าคลุมไหล่ที่มีน้ำหนักเบาให้ความอบอุ่นในยามอากาศหนาวและระบายอากาศได้ดีเวลาที่อากาศร้อนเป็นสิ่งทอจากขนสัตว์ยุคแรกๆที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก 5. กระดุม นอกจากเส้นใยจากธรรมชาติแล้วอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุยังได้คิดค้นกระดุมให้กับโลกโดยมีการขุดค้นพบกระดุมที่ทำมาจากเปลือกหอยนำมาทำเป็นรูปทรงเลขาคณิตและเจาะรูเอาไว้ ในอดีตการประดิษฐ์กระดุมเอาไว้ใช้เป็นเครื่องประดับเพื่อความสวยงามก่อนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการนุ่งห่มทำให้เสื้อผ้าติดกันในเวลาต่อมา 6. หลักอายุรเวท ความหมายตามรากศัพท์ของอายุรเวทคือศาสตร์แห่งชีวิตหรือองค์ความรู้เกี่ยวกับการมีอายุยืนยาวซึ่งเป็นหลักการแพทย์โบราณของชาวอินเดียที่มีมานานกว่า 5,000 ปีแล้ว ว่าโดยการรักษาสมดุลของร่างกายจิตใจและความคิด ซึ่งจะสัมพันธ์กับวันเดือนปีเกิดและธาตุประจำตัวตามราศี หลักอายุรเวทจะระบุถึงกลไกการทำงานในร่างกายและการสร้างพลังชีวิตผ่านการกินอาหารการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันการใช้สมุนไพรเพื่อปรับระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย หลักอายุรเวทยังคงได้รับการยอมรับนับถือกันในปัจจุบันแพทย์แผนตะวันตกถือว่าอายุรเวทเป็นแพทย์ทางเลือกที่สามารถนำมาเติมเต็มการรักษาแบบการแพทย์สมัยใหม่ได้อีกด้วย 7. การผ่าตัดต้อกระจก นวัตกรรมจากอารยธรรมอินเดียยังครอบคลุมไปถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ในคัมภีร์พระเวทเก่าแก่มีการระบุถึงโรคและวิธีการรักษาด้วยวิธีการโบราณเอาไว้มากมาย ชาวอินเดียรู้จักโรคเรื้อนและโรคนิ่วมานานหลายพันปี ตำราสำคัญทางการแพทย์ของอินเดียคือสุสรุตาสมิตาที่เขียนเป็นภาษาสันสกฤตตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลที่อธิบายถึงวิธีการใช้ยาและการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคต่างๆ โดยในช่วงศตวรรษที่ 3 มีแพทย์ชาวอินเดียได้นำตำรานี้มาศึกษาและพัฒนาการผ่าตัดเพื่อรักษาต้อกระจกขึ้นมาโดยการใช้เข็มทรงโค้งและใช้เนยร้อนช่วยสมานแผล ซึ่งการแพทย์แผนตะวันตกได้เรียนรู้วิธีการนี้ในเวลาต่อมาและเป็นหลักการผ่าตัดตาพื้นฐานที่มีการพัฒนาไปใช้ทั่วโลก 8. โยคะ ในยุคนี้คนทั่วไปอาจมองว่าโยคะคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นแต่ที่จริงแล้วสำหรับชาวอินเดียโยคะคือการรวบรวมเอากายจิตและวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวผ่านการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายไปพร้อมๆกับการกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นศาสตร์ที่โยคีนักพรตหรือนักบวชปฏิบัติกันมานานนับหมื่นปี มีตำนานระบุว่าพระศิวะคืออธิโยคีหรือโยคีคนแรกที่เป็นผู้ให้กำเนิดโยคะบนเทือกเขาหิมาลัยโดยนอกจากการร่ายรำเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางต่างๆแล้วยังต้องทำสมาธิควบคู่กันไปจึงจะพัฒนาตนเองให้กลายเป็นผู้รู้แจ้งและมีการถ่ายทอดเผยแพร่หลักการของโยคะไปทั่วโลก ก่อนที่ชาติตะวันตกจะนำท่าทางต่างๆมาประยุกต์ให้เข้ากับการออกกำลังกายดังที่ปรากฏในปัจจุบัน 9. คลื่นวิทยุและการสื่อสารไร้สาย ในขณะที่ทั่วโลกยกเครดิตให้กูกริเอโม มาโคนีนักประดิษฐ์อิตาเลียนเป็นผู้ค้นพบคลื่นวิทยุเป็นคนแรกของโลกแต่ที่จริงแล้วผู้ที่สาธิตการสื่อสารไร้สายด้วยคลื่นวิทยุคนแรกของโลกในปี 1895 ที่ประเทศอังกฤษก่อนมาโคนีถึง 2 ปีคือเซอร์จากาดิตจันทราบอสชาวอินเดีย การค้นพบเทคโนโลยีการส่งผ่านข้อมูลโดยไม่ต้องใช้สายไฟฟ้าสายเคเบิลหรือตัวกำเนิดไฟฟ้าถือเป็นการปฏิวัติการสื่อสารของโลกเพราะนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมด้านการสื่อสารมากมายรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารที่เราขาดไม่ได้ในทุกวันนี้ จะว่าไปแล้วคนไทยเราได้รับอิทธิพลในด้านต่างๆมากมายจากอินเดียมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนอกเหนือจาก9สิ่งที่อับดุลไททูบนำมาฝากกันแล้วเพื่อนๆนึกถึงอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้างลองแบ่งปันกันในความเห็นกันได้เลยนะครับ